อันนี้พี่ให้เป็นสินน้ำใจนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ขอเงินให้คนตาบอดหน่อยครับ
ทำแบบนี้มันผิดนะรู้ไหม ลูกคุณน่ะเป็นคนดี เคยช่วยเหลือคนอื่น และนี่คือสิ่งตอบแทนของคนที่ทำดีนะคะ
ขอเงินให้คนตาบอดหน่อยครับ
คนตาบอด เสื้อก็ปิ้น เอ้า
ขอบคุณครับ ขอเงินให้คนตาบอดหน่อยครับ
คุณคุณมีคนขโมยกระเป๋าตังค์คุณไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหยุด เอาพี่นี่เองเหรอ พี่ขโมยกระเป๋าตังค์ผมทำไมอะ
น้ำขิง เงินค่าผ่าตัดอะพี่กำลังจะเอาไปให้นะ รอแป๊บหนึ่งนะ
พี่ พี่ครับพี่ พี่ครับ เงินพี่ตก
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยังเพิ่งไปค่ะ อันนี้พี่ให้เป็นสินน้ำใจนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
น้องเก็บไว้เถอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ เอาพี่ทำแบบนี้ทำไมอะ
พี่เห็นเราแกล้งตาบอดอยู่ตรงโน้นกำลังขอทานอยู่
ขอเงินให้คนตาบอดหน่อยครับ
น้องจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ตาน้องก็ไม่ได้บอดจริง ๆ แขนขาอะไรก็มีครบหมด ทำแบบนี้มันผิดนะรู้ไหม
พี่ผมจำเป็นจริง ๆ ตอนเนี้ยพ่อผมล้มละลาย แม้แต่ที่อยู่อาศัยยังไม่มีเลย ผมต้องอาศัยห้องเก็บของของญาติ อยู่ไปก่อนอ่ะ ตอนเนี้ย
ฉันให้เวลาเธอมานานแล้ว ในเมื่อเธออะหาตังค์มาจ่ายฉันไม่ได้ ก็ใส่หัวออกไป
เจ๊ ผมขอร้องล่ะ ขอเวลาอีกเดือนนึงนะครับ
เดือนหนึ่งงั้นเหรอ ให้เวลาเธอปีหนึ่งเธอก็คงยังไม่มีปัญญาหามาให้ฉันได้หรอก ออกไป
ขอร้องล่ะเจ๊
ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปเลยนะ
พี่ไม้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง
พ่อไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราอะไปหาที่ตั้งหลักใหม่ไปและอีกอย่างนะพี่ ผมกำลังเรียนอยู่ ผมจำเป็นต้องใช้เงิน ผมไม่มีทางเลือกอื่นจริง ๆ พี่อย่ามายุ่งกับผมเลยนะ พี่จะอะไรอีกอะพี่
จะไม่ให้พี่ยุ่งกับคนดีๆ แบบน้องได้ยังไง งั้นเอางี้นะ ค่าเทอม บ้าน เดี๋ยวพี่อ่ะจะช่วยจัดการให้ ส่วนน้องทุกวันหยุดจะต้องมาช่วยพี่ทำงาน แล้วหลังจากที่น้องเรียนจบอ่ะ น้องต้องมาทำงานช่วยๆให้พี่ ตกลงไหม
ตกลงครับ ขอบคุณมากครับพี่
ไป พาพ่อแม่น้องกลับบ้านดีกว่า
ครับได้ครับ เชิญทางนี้เลยพี่
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยครอบครัวผมจากวิกฤตครั้งนี้
ลูกคุณน่ะเป็นคนดี เคยช่วยเหลือคนอื่น และนี่คือสิ่งตอบแทนของคนที่ทำดีนะคะ ไป เราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ